One and four เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนมันคิดล่องลอยออกไปแสนไกล พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไรใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่ไม่ค่า แล้วก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอโอ้เหงาที่ใจจนอาจจะท้อมืดเกินจนเปลี่ยวอยากจะขอให้ใครจูงมือข้างกาย มันคงดีถ้ามีมือใครคนนั้นคนที่พร้อมจะยออยู่เคียงข้างกันถ้าเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า เธอก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอโอ้